สวัสดีครับ ลองทำดูไม่ลองไม่รู้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการขยายพันธุ์ ต้นเสริมบารมีนะครับ ซึ่งเพื่อนๆถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับ สามารถที่จะไปขยายพันธุ์ต้นไม้ที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เป็นเทคนิคการทำที่ไม่ยากเลยนะครับ เทคนิคนี้นะครับผมก็ได้มาจากการสังเกต เมื่ออยู่กับต้นไม้นะครับ ผมเห็น ต้นไม้บางต้นนะครับที่มันมีลำลำต้นขึ้นมานะครับ ต้นเสริมบารมีนะครับ ก็จะมีลักษณะ คล้ายๆกับ ต้นไม้หลายๆต้นนะครับ ที่ อย่างเช่นตระกูลสาวน้อยปะแป้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ อันนี้นะครับผมใช้วิธีการ เอ่อเอาพลาสติกใสๆนะครับ ที่เป็นแผ่นๆนะครับ เอามา พันนะครับรอบลำต้นแล้วก็มี ขุยมะพร้าวที่แช่น้ำนะครับ ให้ชุ่มนะครับ แล้วก็เอามา โอบโอบรอบลำต้น แล้วก็ใช้พลาสติกใส นะครับ พันรอบนะครับ ปรากฏว่านะครับ ใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์นะครับ ใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์นะครับ ก็สามารถที่จะรากก็จะงอกนะครับ คือที่ผมทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเอ่อถ้าผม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 ไม่ทำให้รากเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ ผมตัดไปนะครับ ใบเขาอาจจะ เอ่อเกิดอาการเหี่ยวนะครับ แล้วก็ทิ้งใบไปนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีการที่จะ นำ ทำให้รากออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอามา ตัดแล้วก็ ใบไม่ไม่เหี่ยวนะครับ อันนี้ครับเป็นเทคนิคนะครับที่จะ ทำให้เราขยายพันธุ์ ต้นเสริมบารมีนะครับ หรือพืชตระกูลสาวน้อยป่าแป้งทั้งหลายนะครับ ที่ เราจะต้องการจำนวนมากขึ้นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ผมนะครับได้ดู ลักษณะการขยายพันธุ์เนี่ยนะครับ ลำต้นพวกประเภทนี้นะครับ ที่คล้ายๆกันเป็นปล้องๆนะครับ ที่สามารถมีรากเกิดได้ตาม ตามปล้องต่างๆนะครับ เราใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อีกต้นหนึ่งครับที่ผม กำลังขยายพันธุ์นะครับ โดย ใช้ เทคนิคเดียวกันนะครับ อันนี้เพิ่งทำได้ประมาณสักสามวันนะครับ อันนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ลำต้นเข้ายาวแล้วนะครับ ผมก็เลย ใช้เทคนิคเดียวกันนะครับ เดี๋ยวรอสักสองสัปดาห์นะครับ น่าจะ มีรากขึ้นมาเหมือนกันนะครับ นะครับ อีกอีกอีกชนิดหนึ่งนะครับ นี่เป็น ตระกูลอโกนิมานะครับ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับลำต้นคล้ายกันหมดเลยนะฮะ อันนี้นะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับแค่เอา ดึงใบออกนะครับแล้วก็ เอามาพันนะครับ เดี๋ยวผมจะมีแถมนะครับ คลิปนี้แถมนะครับแถมให้ความรู้อีกนิดนึงนะครับ เอ่อผมได้ ทดลองตัดนะครับ ใบของเศรษฐีวินสันออกนะครับ ตัดตัดแค่ตัดออกนะครับยังไม่ได้ดึงนะครับไม่ดึงออก ปรากฏว่านะครับ มันก็จะเกิดรากออกมานะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ตรงที่ใบมันหุ้มอยู่นะครับมันทำให้เกิดความชื้นนะครับ แล้วก็มันก็สามารถที่จะมีรากออกมาได้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้นะครับเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับคือเราเราถ้า ถ้าเราตัดแล้วว่าเรายังไม่ดึงใบออกนะครับตัดแค่ โคนๆใบนะครับให้มัน โอบล้อมต้นไว้ก็ได้นะครับ นี่เป็นเทคนิค ที่ผมลองทำดูนะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับหรือ จะใช้เป็นพลาสติก พันรอบโดยมีขุยมะพร้าวอยู่ข้างในนะครับก็จะ สามารถที่จะ ทำให้รากของ ต้นของมันออกมาได้นะครับดังนั้นนะครับ เพื่อนๆก็ดูวิธีการขยายพันธุ์ที่ผมได้ทดลองทำนะครับใช้เวลา ประมาณสองสัปดาห์นะครับ สองสัปดาห์สามสัปดาห์เนี่ยนะครับรากก็ออกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ นะครับส่วนนี้ก็เป็น ตระกูลอโกนิมานะครับที่ผมได้ขยายพันธุ์ไว้นะครับก็ มีจำนวน ต้นมากขึ้นนะครับมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูตัวอย่างนะครับว่า เทคนิคที่ผมทำนั้นนะครับมันก็ สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้นะครับแล้วก็ใบที่ ต้นที่เราตัดมาใส่กระถางใหม่นะครับมันก็จะไม่เกิดความเสียหายนะครับอันนี้นะครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ชอบ นะครับ คลิปของผมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ลองทำดูไม่ลองไม่รู้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ ให้กำลังใจกดติดตามนะครับแล้วก็ มีคอมเมนต์มาบ้างนะครับแล้วก็เหมือนกับเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับที่เพื่อนๆมีแล้วก็ผมก็ เป็นการทดลองแล้วก็ให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับอันไหนที่เป็นประโยชน์นะครับก็ ให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ